อุ้ยแบมช่วงนี้เห็นเครียดๆอ่ะรู้หรือยังว่าเราจะเรียนคณะอะไรอ่ะเห็นเครียดอยู่ว่าเลือกสาขาไม่ถูกเลือกคณะก็ไม่ถูกเหมือนกัน
เออก็เครียดอยู่เหมือนกันเนี่ยเขาไม่รู้จะจบมาแล้วจะไปทำอะไรสาขายังไม่เลือกคณะก็ยังไม่เลือกเครียดเว้ย
เออแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอยู่คณะไอทีนี่หว่าเดี๋ยวเราไปถามเด็กไอทีกันไหมว่าเขาเรียนสาขาอะไรกันบ้างไปเราไปกันเลย
เฮ้ยเออเราไปถามรุ่นพี่คนนั้นดีไหมเขาดูตั้งใจเรียนมากๆเราน่าจะไปถามเกี่ยวกับสาขาแล้วก็คณะนะเพราะว่าเขาจะให้คำปรึกษาเราได้ไปถามเขาไหม
เออก็ดีนะเดี๋ยวเราไปถามพี่กันพี่เขาน่าจะตอบได้อะว่าเราต้องเรียนสาขาอะไรบ้างพี่เขาดูมีความรู้เยอะดีไปงั้นเดี๋ยวเราไปถามกันเลย พี่ครับพี่ครับขอโทษนะครับพี่พอดีขอคำปรึกษาหน่อยได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องสาขาครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับพี่ผมเดินมาทั้งวันละเมื่อยมาก พอดีเพื่อนผมอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเรียนสาขาอะไรผมก็เลยจะมาปรึกษาพี่อะครับว่าพี่อ่ะเรียนสาขาอะไรพอจะให้คำแนะนำผมได้ไหม
ก็สาขาที่พี่เรียนอ่ะเป็นสาขา AIT หรือว่าหรือถ้าภาษาอังกฤษเต็มๆก็คือสาขา Artificial Intelligence Technology นะครับก็คือเป็นสาขาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง
อืมพี่เรียนสาขานี้นี่เอง AIT น่าสนใจมากพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าแบบว่าหลักสูตรเนี่ยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เราจะต้องเรียนอะไรบ้างพอดีก็ถามไว้เพื่อนเนาะเขาก็อยากรู้พอดีเขาก็เครียดๆอยู่
ในส่วนของปีหนึ่งนะครับเราจะเรียนพื้นฐานสองอย่างด้วยกันก็คืออย่างแรกเลยคือพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นฐานทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ระดับสูงต่อไปครับ ในส่วนของชั้นปีที่สองนะครับเราจะลงลึกขึ้นในเรื่องของ ความรู้ทางด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็น Machine Learning Deep Learning Computer Computer Vision Neural Network แล้วก็ Natural Language Processing ครับอันนี้คือเป็นในส่วนของปีสองก็จะเป็นวิชาด้าน เอ ไอ โดยตรงครับในส่วนของปีสามเนี่ยจะเป็นวิชาทางด้านประยุกต์ซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็มีวิชาทางด้านปัญญาประดิษฐ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ในส่วนของชั้นปีที่สี่นะครับจริงๆเราไม่ได้มีเรียนอะไรมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโครงงานแล้วก็การฝึกงานซะส่วนซะส่วนใหญ่ครับเสร็จแล้วเราเรียนทฤษฎีหนักๆจริงๆก็แค่ปีหนึ่งถึงปีสามเท่านั้น กล่าวโดยง่ายก็คือหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรสามปีครึ่งจบครับไม่ไม่ใช่จบชีวิตนะครับหมายถึงเรียนจบแล้วไปทำงานต่อ
อ๋อประมาณนี้นี่เอ
อ๋อ มานี่นี่เอง
ง
เราอยู่
แล้วคุณแบมอยากถามอะไรไหมครับ
อยากถามว่าความรู้สึกของพี่เนี่ยเวลาได้เรียนเนี่ยมันรู้สึกยังไง feeling เนี่ยมัน so good ไหมคะ
ก็ถ้าในเรื่องแบบประสบการณ์หรือความรู้สึกในการเรียนก็พี่คิดว่าถามเพื่อนพี่น่าจะตอบได้ดีกว่าอ่ะเพื่อนพี่อยู่ตรงนี้แหละถามกันเลย
ไม่เลยครับ ไม่ยากอย่างที่น้องๆคิดแน่นอน บรรยากาศการเรียนเนี่ยสบายมาก ตากแอร์เย็นๆ เรียนเนื้อหาชิวๆ แต่ก็อาจจะมีแบบว่ายากบ้างนะครับ ง่ายบ้าง แต่ถ้าน้องตั้งใจเนี่ยทำได้แน่นอนครับ
ฮะ ง่ายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปายมาพอดีเลย เดี๋ยวให้ปายมาอธิบายดีกว่ามานี่มานี่มานี่
เอาจริงส่วนตัวผมคิดว่ามันต้องมีการปรับตัว เยอะพอสมควรเลยครับในช่วงตั้งแต่แบบอ่าจบมัธยมมามาเรียนมหาลัยมันก็จะเป็นแบบ อีกรูปแบบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราต้องมีการพยายามค้นคว้าทบทวนศึกษาด้วยตัวเองเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเราวางแผนการทบทวนการเรียนอะไรดีๆครับผมว่าก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของน้องๆแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับเราก็ยังมีแบบพวก facility อะไรนี้ที่ครบเครื่องครบถ้วน ทุกๆอย่างตอบโจทย์น้องๆแน่นอนครับ
อืมแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปเนอะพี่อืมผมเข้าใจได้บางคนก็ยากบางคนก็ง่ายอืมขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับผม ได้ความรู้เยอะมากเลยเพื่อนผมก็คงสนใจสาขานี้แหละผมว่ามันน่าสนใจมากงั้น เดี๋ยวผมไม่รบกวนพี่แล้วนะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคณะไอทีสาขา AIT เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆอ่าหวังว่าน้องๆจะสนใจนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็หวังว่าในอนาคตเราจะมาเป็นครอบครัว AIT ด้วยกันครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ